สิ่งที่ต้องโฟกัสสำหรับแรงซื้อและแรงขาย สิ่งแรกนะคะที่เราต้องรู้เนาะก็คือเราจะต้องใช้เทคนิคนี้เฉพาะ day trade เท่านั้น ก็คือเราจะไม่ได้ใช้เทคนิคนี้กับสาย run trend วี ไอ หรือ swing trade นะคะ ก็จะเป็น day trade อย่างเดียวเนาะสองการสังเกตนะคะ เวลาหุ้นจะขึ้นและหุ้นจะลงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสตรีมมิ่งกันนะคะ เวลาหุ้นจะขึ้นนะคะทุกคน ทุกคนดูหน้า quote นะนะคะ แล้วให้เราระบุชื่อหุ้นอันนี้ไม่ได้ชี้นำนะ แค่ยกตัวอย่างนะคะ แล้วเราก็จะระบุชื่อหุ้นเข้าไปใช่ไหม แล้วมันก็จะเขียนว่า buy หรือถ้าสมมุติว่ามันมีแรงขายเยอะๆ มันก็จะเป็น sell เยอะๆ ถูกไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูแรงซื้อแรงขายเนี่ย เราจะมาดูตรงนี้ อ่า แต่อะไรล่ะที่เราต้องสังเกตว่าแรงซื้อแรงขายแบบนี้ มันจะไปต่อหรือมันจะพอแค่นี้นะคะหนึ่งเลยดูแนว อ่ะ สมมติ สิบ บาทนะคะ ราคา สิบ บาทเนี่ยคือแนวเนาะ สมมุติว่าอันนี้ฝั่ง off อ่ะ อันนี้ off นะ อันนี้คือ bid สมมุติว่าแนวอยู่ สิบ บาทนะคะ แนว สิบ บาทเนาะ มีการซื้อครั้งที่ หนึ่ง มันถูกยกไปฝั่ง bid นะ อันนี้ครั้งที่ หนึ่ง ถ้ามีแรงซื้อตัวนี้มันจะขึ้น buy สิบ บาทใช่ไหม buy จำนวนหุ้นนะคะ แล้วก็ สิบ บาทถูกไหมอ่า อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะ แล้วพอซื้อปุ๊บ อันนี้มันจะเกิดขึ้นที่แนวเนาะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่สิ่งที่ครูจะให้สังเกตก็คือมันจะเกิดขึ้นที่แนว อ่า แล้วพอซื้อปุ๊บ มันจะมีแรงขายกลับมาที่ฝั่ง off มีแรงขายกลับมาที่ฝั่ง off นะ สิบ บาทก็จะกลับมาฝั่ง off นะคะ แล้วก็มีแรงซื้อใหม่มาฝั่งนี้อีก อันนี้ครูเรียกมันว่าครั้งที่สองนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีแรงซื้ออีก อ่ะ มันโยนกลับไปฝั่ง off อีก อ่ะ มีแรงขายนะ มีแรงซื้อกลับมาฝั่ง bid อันนี้ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็มีแรงขายกลับไปฝั่ง off อันนี้เราไม่นับนะ แล้วก็มีแรงซื้อกลับมาฝั่ง bid ใหม่เป็นครั้งที่สอง พอมันมีแรงขายอีก มันจะไปฝั่ง off เนี่ยนะคะ ไปฝั่ง off เนี่ย ครูจะไม่เอาหุ้นตัวนี้แล้ว คือครูจะขายเลยนะคะ เมื่อ bid หมดครั้งที่สองเนี่ยครูจะขายแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ปลอดภัยนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคแรงขายเนาะ ถ้าหุ้นที่ดีอ่ะมันต้องไม่มีแรงขายถูกไหมนะคะ ขายครั้งที่หนึ่งโอเคให้อภัยได้นะ แต่ขายครั้งที่สองไม่อยู่แล้วนะ <laughs> โอเคไหม ขายครั้งที่สองตัวใครตัวมันนะคะ ซึ่งการขายแบบนี้มันจะเกิดขึ้นที่แนวนะคะ แต่บางครั้งอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นสามครั้งก็ได้นะ ครั้งที่สามมันก็จะโยนมาฝั่งนี้เป็นครั้งที่สามแต่สำหรับตัวครูเองนะคะ ก็คือครั้งที่สองครูก็ไปแล้วครูไม่รอถึงครั้งที่สามโอเคไหมแต่ส่วนใหญ่มันจะโยนซ้ายโยนขวาประมาณสามรอบนะคะ นักเรียนลองไปสังเกตดูนะนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งกับหุ้นทุกตัวนะคะ กับหุ้นทุกตัว แต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นจริง นักเรียนลองไปสังเกตดูนะ โอเคไหมนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคการโฟกัสเนาะ ก็คือครูจะตัดสินใจขายในครั้งที่สองทันทีนะคะ ถ้าในกรณีที่ครูซื้อแล้วมันไม่วิ่ง อันนี้เราจะเรียกเทคนิคนี้ว่าการ stop loss เป็นศูนย์ เพราะว่าเราซื้อมาราคา สิบ บาท แล้วเราก็ขายในราคา สิบ บาท อันนี้ buy นะ แล้วก็ขายในราคา สิบ บาทเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราเสียอะไรไหมเราก็เสียแค่ค่ามานะคะ เราก็ไม่เสียการ stop อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ stop เมื่อมีแรงขายนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วข้อต่อไปข้อที่สามนะคะ การที่เราดูพวกนี้นะคะ บางทีเราอาจจะถูกหลอก ถ้าเราดูแต่แรงซื้อแรงขายอย่างเดียวเราอาจจะถูกหลอกนะคะ บางทีอ่ะเขาหลอกให้เราขายแล้วเขาก็ไปต่อเนาะ ข้อสามก็คืออย่าลืมดูหน้าเทรดประกอบทุกครั้ง สมมุติว่าอ่ะอย่างเราสมมุติว่าเราซื้อปุ๊บ high นี้นะ สมมุติว่าเราซื้อที่ราคาเก้าบาทห้าเราอาจจะยอม stop ที่ low เดิมก็ได้นะคะ ก็คือแปดบาทเก้าสิบอ่าแปดบาทเก้าสิบอันนี้คือ buy นะ ก็ขึ้นอยู่กับจุดซื้อจุดขายจุด stop ของเราอะเนาะว่าเราอะจะซื้อแล้วก็จะขายแนวเท่าไหร่เนาะ แต่ส่วนใหญ่ครูไม่แนะนำให้ stop เกินสองช่องนะคะ ก็สุด แปดจุดเก้า เนี่ย มันก็เกิน อ่ะมันก็เกินสองช่องเนาะมันประมาณสามช่องนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละว่าเราจะรับได้หรือรับไม่ได้นะ sell หรือ stop ก็เหมือนกันนะคะ ใช้คำพูดก็คล้ายๆกันเนาะแต่การ stop หมายถึงว่าการเอ่อการขาดทุนนะนะนะคะ การขาดทุน การลดการขาดทุนดีกว่านะคะ แล้วก็ลองดูว่าเทคนิคที่ครูพูดเรื่องการโยนซ้ายโยนขวาสามสามครั้งเนี่ยนะคะ นักเรียนจะเอาไปปรับใช้แบบไหนเนาะนะคะ แต่ว่าในห้องเรียนเนี่ยมันก็จะลึกกว่านี้นะ ในห้องเรียนก็จะลึกกว่านี้เยอะ แต่อันเนี้ยก็ให้คร่าวๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ก็ลองดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการดูหน้าเทรดประกอบทุกครั้ง แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บางทีอ่ะเขาอาจจะหลอกเรา ถ้าสมมุติว่าหุ้นอ่ะมันเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ สมมุติว่ามันโยนมาฝั่ง bid แล้วใช่ไหมคะ แล้วเผอิญว่าสิบบาทสิบเนี่ย มันจะยก เราอาจจะซื้อใหม่ที่สิบบาทสิบก็ได้นะ คือ stop ไปก่อนแล้วเราค่อยซื้อใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเราก็ stop สรุปแล้วเราจะ stop ราคาเดิมใช่ไหมสิบบาท แต่เผอิญเขาหลอกให้เราออกถูกไหม ก็ไม่เป็นไรเราก็ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ที่ราคาสิบบาทสิบแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเกินเกินแนวไปหนึ่งช่องนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ตกรถเนาะ เราก็สามารถซื้อใหม่ได้ และถ้าในกรณีกลับกัน ถ้าเราไม่ stop แล้วมันลงล่ะ ถูกไหม ถ้าเราไม่ stop เนี่ยไม่ stop ตามแผนนะ แล้วมันลง ยี่สิบ ตังค์สามสิบ ตังค์เราจะทำยังไง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่เราทำตามแผนนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนน้อยที่สุด โอเคไหมคะสำหรับแรงซื้อแรงขายก็มีประมาณนี้เนาะ ครูก็ให้ไว้สามข้อนะคะ ในเทคนิคต่อไปเนาะ แจกอะไรนั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรอแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านี้นะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ กับรุ่นที่ห้าเนาะ มันจะฉีกกฎในสิ่งที่คุณรู้ไปตลอดกาลนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะคะ แล้วเจอกันกับ afterclaptrader ในคลิปต่อไปเนาะนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ